เดี๋ยววันนี้พาแม่ไป ฉีดวัคซีนฮะ เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สองละ ก็หลังจากฉีดวันนี้เสร็จแล้วก็ที่บ้านจะเหลือพ่อคนเดียวที่รอเข็มสองอยู่ เดี๋ยวไปด้วยกันครับ ไปครับ ติดมากเลย ใกล้ถึงแล้วล่ะ ใช่ไหมโรงพยาบาลบางมดอยู่ข้างหน้า
ใกล้ยังอ่ะ
ใกล้ละ ใกล้ละ นี่
กี่โมงอ่ะ
นี่ขนาดโควิดนะ แต่ว่าเขาก็เปิด เปิดกลับมาหมดละ รถก็เลยติด ตรวจน้อยลง คนก็ติดน้อยลง เก้าโมงสี่สิบแปด สบายสบาย เนี่ย ถ้าออกทางพุทธบูชาก็มาโผล่ตรงนี้ อ่า อยู่ข้างหน้า อืม น่าจะอันนี้แหละ ข้างหน้าเนี่ย ที่ลานจอดรถ อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆซอยถัดไปถัดจากโรงพยาบาลนะ คือวันนี้เนี่ยเขามีการกั้นทางข้างหน้าด้วย ไม่ให้รถเข้าเลย สงสัยว่าคนจะมาฉีดวัคซีนเยอะนะ แต่เมื่อกี้จากที่สังเกตเนี่ย ข้างหน้าถนนครึ่งหนึ่งที่เขากั้นนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ย มีเก้าอี้วางเต็มไปหมดเลย เดาว่าน่าจะตรวจโควิดด้วยนะ คือ รอบที่แล้วที่พาแม่มาฉีดเนี่ย เขายังไม่ได้กั้นมากขนาดนี้นะ มันยังมีให้รถเข้าไปได้ แต่ว่าที่จอดรถก็คือจอดไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าเอาที่จอดรถไปทำที่ฉีดวัคซีน แต่ว่ารอบนี้มีการกั้นเยอะมากเลย เพื่อที่เป็นที่ให้คนมาใช้บริการเนาะ แปลว่าจริงๆแล้วโควิดก็ยังไม่ได้ลดลงนะ กลับมีมากกว่ารอบที่แล้วที่พาแม่มาฉีดวัคซีนอีกต่างหาก อืม ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วก็รีบไปทำธุระแล้วเราก็รีบกลับ อ่า เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าผ่านไมแคร์แล้วก็จะถึงโรงพยาบาลบางมดละ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลแล้วนะ ก็จะเห็นว่ามีของขาย
อันนี้ตรงสีนะด้วย
เต็มไปหมดเลย หลายสิ่ง อ๋อ ใช่จริงด้วยเป็นจุดตรวจโควิดแบบ drive thru ผมก็เดินมาทางนี้ น่าจะใช่นะ ข้างซ้ายเนี่ยตรวจโควิด เพราะว่าใส่ชุดเต็มยศเลย อันนี้โรงพยาบาลบางมดนะครับ เมื่อก่อนจะเข้ามาจอดรถตรงนี้ แต่ว่าก็ไม่เคยจอดได้นะ ที่มันคับแคบ มาเดินเข้ามาเลย ชึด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  สแกน
เป็นอะไรมาครับผม
เอ่อ พาแม่มาฉีดวัคซีนครับแม่เข้าไปแล้ว
โอเคครับผม อ่าครับครับ
ที่ฉีดวัคซีนมันจะอยู่ข้างบนนะ เจ๋งตรงนี้มีปลา เห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วละ อ่ะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม อ่า ถึงแล้วนะฮะ ชั้นที่สามนะ ตรงนี้คือเขาจะเอาลานจอดรถ ฝั่งซ้ายเนี่ยทำเป็นที่ฉีดวัคซีนนะ แม่บอกว่ามาถึงอยู่ตรงนี้ละ น่าจะกำลังรอ อ่ะ นั่นไง อยู่ที่จุดลงทะเบียน แล้วเดี๋ยวก็รอ แล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วก็ เสร็จกระบวนความ อ๋อ รอเสร็จแล้วก็ต้องฉีด เสร็จก็มาอยู่ที่จุดพักคอยอีกเท่าไหร่อ่ะ สามสิบนาที สี่สิบห้านาที อะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ อันที่มีงา
จะได้ใส่เผือกให้อีกสิบบาทจะได้ได้ค่ะ
อันนี้สามลูกสิบเหรอ
นะ
เอาเท่าไหร่ยี่สิบ
ได้ค่ะให้ พออะไรอย่างเงี้ยหลายชอบ
ยี่สิบบาท ครับ
เออ
อย่างนี้นะคะ
นะฮะ
ได้ได้ได้
ครับ ครับเจ๊
อร่อยนะเนี่ย
ต้องไปยูเทิร์นตรงเซ็นทรัลเลย
อ่ะไปตรงนู้นเลยไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้หมดหมดแล้วไม่ไม่มีทางลัดเข้าพุทธบูชาแล้วไง นะเซ็นทรัลเลยอยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ก็ต้องไปส่งข้าก่อนเหรอ
เอ้าส่งสิส่งส่งติดมากเลย เพราะว่าทำทางคู่ขนานเนี่ยมันก็หายไปต้องสองสามเลน มันไม่ได้ทำแค่ตรงกลางเนี่ยมันต้องทำริมๆด้วย ปรับทางขึ้นทางลง ไม่รู้อีกกี่ปีเสร็จ ห้าหกปีมั้ง เสร็จแล้วก็จะสบายเหมือน ตรงปิ่นเกล้าเออ
ไปใต้สบายแล้ว
มันต้องปิ่นเกล้า คู่ขนานลอยฟ้า รถติด รถติดอีกห้าหกปี จริงๆเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยนะ คือมันทำทำหยุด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 ทำทำ
อ๋อ
ทำตลอดเวลาอยู่กรุงเทพอะ <laughs> เมืองแห่งการก่อสร้าง